ที่สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์ พลเอก สันทัศน์ นันทิภาคหิรัญ ผู้อำนวยการองค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึก เป็นประธานเปิดป้ายอาคารสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ โดยมีพลตรี สามารถ มโนรถมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 36 นายอำนาจ แย้มศิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ หัวหน้าสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ หัวหน้าส่วนราชการทหารเข้าร่วมในพิธี โดยในโอกาสนี้ผู้อำนวยการสงเคราะห์ทหารผ่านศึกได้ตรวจเยี่ยมพร้อมรับทราบผลการดำเนินงานของหน่วยงานในส่วนภูมิภาคขององค์การ เป็นการสร้างขวัญและกำลังใจแก่ผู้ปฏิบัติงาน พร้อมพบปะเยี่ยมเยียนทหารผ่านศึกและครอบครัวทหารผ่านศึก เพื่อรับทราบถึงปัญหาข้อขัดข้อง ความเดือดร้อน รวมทั้งความต้องการที่จะให้องค์การช่วยเหลือในด้านต่างๆ เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทหารผ่านศึกและครอบครัว สำหรับสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ ได้รับการอนุมัติให้เปิดดำเนินการตามมติที่ประชุมสภาทหารผ่านศึกครั้งที่ 3/2559 เมื่อวันที่ 26 กันยายน 2559 ให้จัดตั้งสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตเพชรบูรณ์ โดยแบ่งพื้นที่ให้การสงเคราะห์จากสำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกเขตพิษณุโลก รับผิดชอบพื้นที่ 2 จังหวัดได้แก่ จังหวัดเพชรบูรณ์และจังหวัดพิจิตร และขอใช้อาคารสหกรณ์หลังเก่าของมณฑลทหารบกที่ 36 เป็นสำนักงานชั่วคราว เริ่มเปิดให้การสงเคราะห์เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2563 และตามมติที่ประชุมสภาทหารผ่านศึกครั้งที่ 2/2563 เมื่อวันที่ 15 มิถุนายน 2563 ได้รับการจัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างอาคารสำนักงาน พร้อมสิ่งก่อสร้างอื่นๆ เป็นจำนวน 15,480,000 บาท โดยเริ่มก่อสร้างอาคารตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคม 2564 และส่งมอบอาคารเมื่อวันที่ 23 พฤษภาคม 2565 รวมระยะเวลาการก่อสร้าง 330 วัน ซึ่งอาคารหลังนี้มีความมั่นคงแข็งแรงและสง่างาม นับเป็นการเชิดชูเกียรติทหารผ่านศึก โดยภายในอาคารจัดแบ่งพื้นที่เป็นห้องปฏิบัติงาน ห้องประชุม สามารถให้บริการแก่ทหารผ่านศึกให้มีความสะดวกสบาย